อืม
อ่ะอ่ะพูดพูดว่าไง ตอนนี้เขาอยู่บ้านเนี่ย
Happy
birthday นี่มันเมื่อวานเนี่ย Day to you ปู่ว่าปลื้มเหลือเกิน <laughs> เป่าพูดเป่าพูดเป่าพูดลูก
ฟู่ลูกเป่าฟู่แล้ว
เห็นไหมแม่พูดแม่พูด
เป่าฟู่
<laughs> พูดพูดสิลูกตกใจตกใจไม่เคย
เออ
เออเออเป่าพูดลูก <laughs> อ๋อเดี๋ยวแม่จะป้อมจะส่งแม่ไปให้เขา
ก็เนี่ยส่งที่แม่ดูเนี่ย
เหรอไปให้เขามาดูแล้วเออเออเออส่งที่ส่งว่าแม่มายินดีดูด้วย
อืม ไม่พูดเหรอ
พูดแล้วสิพูดว่าไง happy birthday เออก็ก็ดีใจกับหลานได้ได้ขวบหนึ่ง
อ่าอ่า แล้วแต่
น่ารักเชียร์เออ แล้วแม่ก็ เอ่ออะไรยินดีด้วยกับตุ๊กตานะ ลูกได้ขวบแล้วแข็งแรงหน้าตาหล่อ ไงขอให้อู๊คเรียนหนังอ่าเป็นเด็กดี อ่าตั้งใจเรียนหนังสือเก่งๆ ถ้าโตขึ้นนะลูกนะ แล้วก็ให้มีสุขภาพแข็งแรงไม่ป่วยไม่ไข้ เป็นเด็กดีของพ่อแม่นะลูกนะ รักลูกรักรักรัก
แค่นี้นะ
จ้ะ